สวัสดีค่ะ พบกับ Nice นะคะในรายการ Have a Nice Talk ค่ะ แล้ววันนี้เช่นเคยนะคะไนซ์ยังคงอยู่กับอาจารย์นพนะคะ อาจารย์นพเก้าไชยบุรินทร์นะคะ ประธานมูลนิธิคุณแม่ดรสิริกรินชัยค่ะ อาจารย์นพคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เราสองคนมาในธีมแบบว่า
คริสต์มาสมากเลยนะฮะ
คริสต์มาสมากเลยนะคะแดงเขียวนะคะ
ทั้งแดงทั้งเขียวคือไม่ได้นัดกันนะครับแต่บังเอิญมันใกล้คริสต์มาสพอดี
ใช่นั่นน่ะสิ แล้วก็โอ้โหวันนี้พี่นพคะต้องบอกว่าเรื่องที่อยากจะมาปรึกษาพี่นพเนี่ย
<laughs> ครับ
อาจจะแบบโดนใจหลายๆคน
เอาอีกแล้วอาทิตย์นี้นายจะมีปัญหาอีกแล้วนะครับทุกอาทิตย์นะครับนายจะต้องมีปัญหาปวดหัวมาปรึกษาเสมอนะครับวันนี้ในเรื่องอะไร
เขาในรู้ว่าพี่นพจะช่วยได้แล้วพี่นพก็จะช่วยใครหลายๆคนได้นะคะพี่นพคะเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์บางอย่างอะ
อ่าฮะ
แล้วบางทีมันก็อาจจะมีการแบบไม่เข้าใจกันทะเลาะกันแล้วหลายครั้งเราแบบเหมือนว่าเราต้องการเอาชนะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ทีนี้เราแบบแล้วมันทำให้จิตเราอ่ะไม่นิ่งเลยแล้วมันก็ยิ่งบานปลายเพราะว่าเหมือนอารมณ์มันเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะแบบทะเลาะแค่แบบเรื่องแค่นี้มันก็แบบขยายขยายใหญ่ไปเพราะว่าเราต้องการเอาชนะก็เลยอยากจะมาปรึกษาพี่นพว่าเราจะจัดการยังไงดีเพราะว่ามันมีผลต่อสภาวะจิตของเรามากๆเลยอะค่ะ
อืม อือฮึ ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ประเด็นสำคัญคือทำไมเราต้องการเอาชนะด้วยล่ะ ต้องถามและทำไมนายต้องการเอาชนะล่ะคะ
อือหือทำไมต้องการเอาชนะใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะนั้นทุกๆท่านเองต้องถามก่อน
ค่ะ
เรื่องว่าทำไมตัวคุณเองถึงอยากเอาชนะ
อืม ค่ะ
ดูอย่างนี้ฮะลูกศรเนี่ยอยู่ในลานจอดรถพอดีนะฮะ
ว้าว
แม้ลูกศรเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าแสดงว่าชีวิตเราเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังไม่เป็นเหรอครับ
โอ้โห
ต้องหัดถอยหลังให้เป็นบ้าง ในโลกนี้มันไม่มีทางหรอกที่เราจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างเดียวโดยไม่หยุดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หรือเดินถอยหลังบ้างหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันต้องมีบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราคิดมุ่งไปข้างหน้าแบบเดียวโดยที่เราไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่รู้จักหยุดและถอยหลังบ้างชีวิตเราก็จะเจอปัญหามากมายเพราะเรา drive ชีวิตด้วยกิเลส โลภก็เยอะหลงก็เยอะโทสะก็แรง
โอ้โห
และจะเอาชนะไปเพื่ออะไร
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าการเอาชนะมันไม่ได้ประโยชน์อะไร การเอาชนะ ที่สำคัญที่สุดถ้าในมุมมองผมนะผมว่าการเอาชนะต้องเอาชนะใจตัวเอง
ค่ะ อือหือ
ชนะใจตัวเองที่จะไม่ไปเอาชนะผู้อื่น
โอ้โห
เพราะบางทีความนิ่งสงบความที่เรามองเขาด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
พี่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นความชนะ ที่ถูกต้องมากกว่า
โอ้โห
แล้วเราก็จะชนะความทุกข์ในตัวเองได้
อืม
เมื่อเราเข้าใจเขาแล้วเราก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
การชนะไม่จำเป็นต้องไปไฟติ้งอย่างเดียว แต่คือการชนะที่จิตใจตัวเราเองได้และทุกอย่างจะสงบลงพอสงบลงเรียบร้อยเราก็จะมีสติในการ
ค่ะ
drive ชีวิต
อืม
มากขึ้น
โอ้โห ทัชมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
<laughs>
รู้สึกเลยว่าจริงๆพอเราอะพยายามจะไปชนะคนอื่นอะมันร้อนมากพี่นพมันร้อนแล้วก็เหมือนแบบมันไม่มีสติ
ใช่ อือฮึ
แต่พอพี่นพบอกเข้าใจนะว่า
อือฮึ
เราต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่ คุณแม่สิริจะฝากเอาไว้นะฮะ
อืม ค่ะ
เวลาคุยกับคุณยายทีไรคุณยายจะพูดบอกว่าเราต้องรู้จักปกครองใจตัวเองให้ได้ และเราถึงจะปกครองใจผู้อื่นได้แต่ถ้ายังปกครองใจตัวเองไม่ได้เราก็ไม่ต้องพูดถึงจะปกครองใจใครได้
อืม อืม โอ้โห
เพราะนั้นต้องปกครองตัวเองให้ได้ก่อน
โอ้โห
ทนุถนอมความเป็นตัวเองให้ดีก่อน
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องบอกว่าได้แง่คิดดีๆมากๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลที่หลายคนอาจจะแบบเป็นการส่งมอบความรักความสุขบางทีความสัมพันธ์บางอย่างมันอาจจะมีปัญหาอยู่เราก็จะต้องเริ่มที่การปกครองใจตัวเองเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน
อือฮึ อือฮึ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เพื่อที่ความที่เราชนะใจตัวเองได้ทุกอย่างมันจะมีสติ
ถูกต้อง
นั่นแหละโอกาสที่เราจะชนะใจคนอื่นถึงจะตามมาจริงไหมคะพี่นพโอ้โห
ถูกต้องเลยครับ ครับผม
วันนี้นี่อิ่มใจมากค่ะพี่นพค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวคริสต์มาสคงจะแบบว่ามีความสุขขึ้นมากกว่านี้
โอเค
นะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นพมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
ที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะคริสต์มาสก็จะมาถึงแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขกันทั่วหน้าไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีสตินะคะแล้วก็ปกครองใจตัวเองให้ได้ก่อนที่เราจะไปปกครองใจคนอื่นนะคะก็วันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนและติดตามกันได้นะคะกับเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็คงจะได้เชิญอาจารย์นพนะคะมาให้แง่คิดดีๆกับพวกเราเสมอเลยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะคอยติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็
ครับผม
Merry Christmas ทุกๆคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ